ครับ สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ แอดมินมีแนวทางมาฝากครับ สำหรับคุณพ่อคนนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นถือว่าเราห้างวดซ้อนครับ ฝันคักฝันแน่ได้ทุกงวดฝันเกี่ยวกับ รถสามล้อเพิ่นครับ รถสามล้อรถมอไซค์พ่วงเนาะครับเนาะ ออกซุงวดถืกซุงวดครับไผบ่ซื้อก็งึดเพิ่นว่า ไผบ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อเพิ่นว่าเนาะ สำหรับงวดวันที่ 16 กุมภานี่ ก็คุณพ่อเพิ่นมั่นใจคักครับ เห็น อยู่ตาแค่ ก็เห็นครับ อยู่วัดกุดแฮครับ แล้วก็พ่อเพิ่นก็ฝันได้ปูได้ปลาครับ ได้จับได้ อันนั้นนะทั้ง เนาะพ่อเพิ่นการันตีเลยฟันธงเลยครับ มาแท้ได้แท้งวดนี้งวดที่ 6 ครับผม ก็มารับชมรับฟังนำกันครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อคุณพ่อเพิ่นสิ เห็นอิหยัง กับแนวทาง ฮานอยครับฮานอยพร้อมครับของ เปิดมือวันที่ 9เนาะครับเนาะมื้อนี้แนวทางฮานอยพร้อม ไปรับชมรับฟังคุณพ่อเพิ่น เพิ่นฝันจังใดฝันดีจังใดเนาะครับ ผู้ใดบ่ซื้อ ก็บ่งึดเพิ่นว่า สำหรับ ตัวนี้เนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกัน ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินครับ กดติดตามครับ มหาเฮง พาม่วนครับ ไปชมคุณพ่อเพิ่นเว้านำกันครับ
ซื้อไว้ เพราะงั้นเอาเบิดแล้วนี่ทุกคนทั้งหมด เอา เจ้าเอาสามใบ มีสามใบ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิผูกข้อผูกแขน จะได้กลับบ้านกลับช่อง มา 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 มา
งวดไว้ที่แรกพ่อเห็นบ่
อันใด
เห็นบ่เลขอยู่
เห็นก็ยังว่า เห็นอยู่ตาแขเพิ่นล่ะ เห็นอยู่ตาแข
แข
โอ้ย ว่ามันออกจนคันแล้วได้เลยออก
โอ้ย บ่ว่ามาได้สัมผัสจักเทื่อ บ่จักพ่อเด้นี่
โอ้ บ่รู้จัก โอ้ย เพิ่นมาออก
เด้
ถ้าผมฝันเกี่ยวรถสามล้อออกหาสี่เที่ยวเลย นี่เที่ยวที่ห้า เที่ยวที่ห้า
เที่ยวนี้ฝันไปสามล้อ
ฮะ
สามล้อ
นั่นเด้ ผมจอดอยู่
ฝันบ่เที่ยวนี้
ฝันว่าน้องกับใหญ่มาคือเขา มาวันนี้มันเอาปลามาพร้อมอยู่นะ มันเอามา มันว่าเฮาชั่วอะไร ก็ได้
พ่อฝันแล้วก็มันออกอีหลีบ่พ่อ
บ่ออกอะไรว่า มื้อเลขออกมันก็ได้ มันก็บอก มันก็ฝันเกี่ยวมันก็ 07 มันว่า
โอ้ บน 07
เริ่มที่แรก 70 น้องกับใหญ่ดึงไป มันออก 70 มันมาถอยคนต่างๆ ติดเคียงรถถอยขึ้น น้องกับใหญ่มางวดสองมา จังเลขออกจังมื้อนี้ยามมื้อแลงฝัน น้องกับใหญ่มาชุกไปทางหน้า โซ่ขาด หมอหมวดมันออกโซ่ขาด เออ โซ่ขาด บาดเลยไปถามว่า กูสิไปถามมันร้านซ่อมลองมึงกันนะ รู้ อันเลขอันโซ่รถมีบ่ว่าซั่น มีเลยพ่อใหญ่ว่าซั่น 428 อันนี้ 428 ก็เลยถืกอยู่ดอก บาดนี้ 428 ก็ถืกมา 70 ก็ถืก บาดนี้ก็งวดรุ่นใหม่ยังมาฝันเกี่ยวอีกนี่
อันรถคันเก่านี่
มาฝันว่ามือขัดหลังสิ มือตาก็บ่ได้ไปทางหน้า โอ้ยตาย รถกูนี่บ่ขวมบ่เนาะ ว่าเสด็จขึ้น เลขมันก็ 125 มันก็ออก 15
โอ้ 125
บาดนี้งวดไปว่าหั่น ฝันเกี่ยวมัน ฝันคือแก่หยังเข้าในเฮือน แก่คนเข้ามาในเฮือน คนเป็นลังขึ้นไปเทิงเฮือน มีแต่น้องพ่อกับแม่ขึ้นไป โอ้ย เฮือนกูมีโชคแล้วม่วนเลย ว่าอยู่ดอก บัดบ่เอารถ เลขรถที่บัด เลขรถก็ 707 แม่นบ่ มันก็ออก
โอ้
บัดนี้เลขออกจังมื้อนี้ ยามมื้อแลงมาฝัน ฝันว่าน้องกับเอื้อยมาบัดนี้ ทั้งพี่อ้าย ทั้งเอื้อย ทั้งน้องมาบัดนี้ เออ หมด
งวด 16 กุมภานี่สิมานี่
บัดนี้เลย
กินข้าวอิ่มกับสัมภาษณ์
โอ้ย รถกูมาหยัง รถกูมาติดตรงเลย ขึ้นขี่ ขึ้นขับ ขึ้นขับแล้วออกมา บาดนี้ปลาอยู่ถุงปุ๋ยก็ย้อนเตเสลงทั้งขาง
แค่สบายสบาย บ่ต้องย่าง
ปลาคอเลยตกลงดินนี่ คิดว่าสิเน้นล่างหลายก็
โอ้
มันออกแล้วนี่ อ๋อ
แล้วเจ๊จินดากลับแล้วบ่ กลับแล้วมั้ง
ฝันงวดที่แล้วมันก็ 707 มันก็ซื้อ 707 70 บ่ ซื้อใบลอตเตอรี่นำข้างล่างก็หมด
ครับผม
โอ้ อันถือใบลอตเตอรี่นำถือล่างมันบ่ มันออกล่าง งวดรุ่นมา พอฝันเกี่ยวอีกมันก็ออกบนแม่นบ่ ตัวนี้ออกบนนี่ ตัวอัน 28 งวดรุ่นมาอีกฝันอีก มันก็ออก 15 ล่างอีกนี่
ครับผม
งวดนี้ งวดที่ 4 ฝันอีก มันก็ออกบนในเลข 07 เลย
เออ
งวดนี้เป็นงวดที่ 5 มันสิเป็นล่าง
ว่าสิสลับกันติพ่อ
ปลาคอตกลงไปนี่ ปลาคอก็น้ำเจ็ดเด้ ปลาขาวก็เป็นแปด เลขรถเนี่ย 089
พี่น้องเด้อ
โอ้ ซื้อไว้ ใบลอตเตอรี่ไปแม่ ไปหาแม่ 089 มีอยู่นี่
โอ้ 089
ก็ซื้อ 089 ก็ซื้อ 087 บาดนี้ไปอยู่ตาแก่ไปเห็น 87 ก็ซื้อ 877 เขาให้สามใบ อยู่หั่นซื้อสามใบ 877
089 877 ที่พ่อซื้อไว้เห็นบ่
ฮะ
เห็นด้วยอันแขวแค่อัน 78 บ่
อัน 78 อยู่แขว อยู่แขวนั่น
ครับผม
เลยว่าแขวมันนำเจ็ดนั่นเนาะเอาแขวใส่นำจักหน่อย
ครับ เออ
โอ้ มีหลายหม่อง
งวดก่อนถ้าฉลาดเอาเนาะ
ย่างไปกับเบิ่งนี่ก่อนเด้อ จะไปย่างเตะ
แขวเป็นเจ็ดใส่ มันก็ถืกเบิดทั้งสาม
นี่อยู่หม่องนี้คือ
บัดนี้มันเป็น
อันนี้เน้นล่าง ว่าคั่นออกบน
สิเน้นล่าง สิเน้นล่าง บนบ่ โอ้ย นี่เด้ซื้อหมดตัวนี่ ซื้อแต่ใบลอตเตอรี่นี่ ซื้อหลายเลย ซื้อหลายเลยใบลอตเตอรี่ บ่น้อยเลย ซื้อหลายเลยพุ่นน่ะ มีการเดียวเลยพุ่นน่ะ มีการเดียว ไปแม่ไปหาแม่ มีบ่มีเนี่ย เลขอันนั่นน่ะ
โอ้ 089
089 ก็นี่นี่แม่นเบิดตัวพุ่นน่ะ มีการเดียว
โอ้ เด้อ เดี๋ยวเด้อ
อันนี้บ่ล่ะ
นั่นแหละ มีการเดียวให้มันเนี่ย นั่นแหละ มีการเดียว บัดนี้เขาเอาตัวนี้นำนี่ มานี่ นี่ เนี่ย อันนี้เอาตัวนั่นนำ อันนี้ก็แม่นนี่ เนี่ย นี่ว่านี่ เนี่ย ซื้อไว้เบิดเนี่ย ซื้อป้องกันไว้
เก้า
เอาไว้
จ้ะ
เฮารอบคอบไว้
ซื้อหลายแล้ว
มันเป็นปลาชั่วหลาย เพิ่นก็สิว่ามันชั่วหลาย อันผู้เฮ็ดให้มันเบิ่งกันน่ะ บาดนี้เอาใส่ปลาใส่ถุงปุ๋ยมา ปลามาหย่อนลงหม่องอันเลขอยู่นี่ ตกบุกลงปลาค่อ ก็สิตัวเพิ่นก็สิให้คักว่านั่นตัว
ตกลงซ้ำ
ตกลงดินแล้ว
ก็เลยลงล่างซะติ
ปลาค่อแม่นลงแหม ปลาขาวลงแหม
โอ้
ถ้าตีเอาปลา อันตีถุงปุ๋ย ปากถุงปุ๋ยมันเป็น เห็นบ่ ถุงปุ๋ยน่ะมันบ่ขาด มันออกทางปาก ถุงปุ๋ยมันก็เป็นศูนย์นะ มันก็เลยตี เฮาตีไปแม่นจังซั่นละ เห็นบ่ ตีเอาแบบนั้น เฮาปึก เฮา
087 089
เฮาปึกหนานี่ จังว่าเอาเงินมาถวาย
แต่ว่าที่แน่เน้นล่างเนาะพ่อเนาะ 87
ฟังเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่
งวดได้หลายปานใด
วันนี้บ่ได้หลาย บ่ได้ซื้อ โทรไปมื้อนั้นออกจากนำอาจารย์นี่ ออกจากนำอาจารย์นี่ โทรไปวานเขาสิให้ มื้อเลขออกจังไป เขาบ่แม่นว่าเฮาสิเป็น เขาก็เอาตัวเจ้ามือเขาก็สิหัวดีคือกันเนาะ เขาสิไปให้อิหยังเนาะ อยู่กับมือเฮาเป็น เห็นแล้วเด้นี่ มาเอางวดอยู่บ้านหนองบัวบานนั่นน่ะ 59 ล่างอย่างเดียวเนาะ ว่ามันเขาให้ เออ พ่อใหญ่เจ้าได้อยู่เด้อ บัดหาเลขออก เขาให้สองตัว
เออ
เขาถูก 300,000 เหมือนเขามาท่านเขาหมื่นหมดเลย อันนี้ซื้อให้อาจารย์เพิ่นนี่ ห้วยก็ลึงกันกับอาจารย์เนาะ แล้วจักว่าเพิ่นมาอยู่ตำที่พูดถึงว่า
โทรไว้นี่แม่นล่ะค่ะ
ถ้าแม่นผู้บอกซื่อ ถ้าแม่นมัน
อาจารย์มีเบอร์โทรบ่
ก็อยู่ในโทรศัพท์นี่นะ ถ้าบอกซื่อ ถ้ามันจักว่าอาจารย์มาอยู่ตำวันที่ 19 ผู้พี่ได้หลายกว่าหมู่ ได้สามตัว
ขอเบอร์โทรแน่จ้ะ
ที่เนี่ยมื้อนี้พ่อเน้นล่างเนาะ 89 เนาะ เน้นล่าง 78 กับ 89 เนาะพ่อเนาะ
แล้วนี่ล่ะ หามันเป่า เป่าแล้วมันเป็น 77
77 เด้อ คอยมาเนาะพ่อเนาะ คอยมาเนาะ เผลอๆ เลขปู่เฮาอาจจะเข้ากันเด้อ
เลขปู่ของเฮาก็ถืก เลขปู่ของเฮาก็ถืกอยู่ดอก มันก็ถืกซุงวดอยู่ดอก มันก็เพิ่นก็จังซี่ล่ะ
ครับ
ลางคนก็บ่เชื่อก็มี ศูนย์